เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับครูต่ายครับ กับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นป หนึ่ง นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับเรามา เรียนในภาคของวิชาพละศึกษานะครับ วันนี้ ที่เราจะเรียนเรื่องแรกก็คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับ การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่คืออะไรครับนักเรียน ก็คือการที่เราออกกำลังกายโดยไม่มีการเคลื่อนที่ นะครับ หรือนะครับการ warm up ก็เป็นถือว่าเป็นการออกกำลังกายแบบอยู่กับที่เหมือนกันนะครับ ก็คือการ warm up ก็จะมีท่าอะไร เดี๋ยววันนี้ ก็เดี๋ยวครูจะนำ warm นะครับ แล้วก็จะมีท่าในบทเรียนของเรานะครับสี่ท่านะครับ ให้นักเรียนฝึกในหนังสือเรียนของเรานะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อ่าไปเลยครับ อ่านะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับท่า warm ท่าแรกการเคลื่อนไหว อยู่กับที่นะครับท่าแรกนะครับ ทำพร้อมครูครับเอาเงยคอขึ้นไปมองข้างบนครับ อ่านับพร้อมกันนะครับ ให้ตึงส่วนคอตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าก้มลงครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเอียงคอทางซ้ายเข้ามือนะครับ มือซ้ายมือซ้ายของเราทำแถบเดียวกับครูไปเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเปลี่ยนข้างนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบกับท่านี้นะครับก็จะเป็นท่า ยืดบริเวณต้นคอนะครับ นะท่านี้ประโยชน์ก็คือ ถ้านักเรียนนะครับ นั่งเรียนออนไลน์นานๆนักเรียนสามารถทำท่านี้ได้นะครับ เพื่อเป็นการผ่อนคลายให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้นะครับอ่ะต่อไปเรามาดูท่าต่อไปนะครับ อ่ะท่านี้เราจะนั่งลงนะครับ นั่งลงกางขาออกนะครับ แบบนี้นะครับอ่ะแล้วมือแตะสลับไปนะครับสิบครั้งนะครับหนึ่ง สองให้ขาตึงนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสำหรับท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการ ยืดผ่อนคลายยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ อ่า ต่อไปนะครับท่าต่อไปเป็นการท่าบริหารหน้าท้องนะครับให้นักเรียนดูด้านข้างครับนั่งลงครับเหยียดขาไปด้านหน้าแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วยก เท้าของเราครับประกบติดกันยกขาของเราขึ้นให้ลอยจากพื้นมือยกขึ้นมาแบบนี้ นับไปครับสิบวิครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่านี้นะครับจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องนะครับนะครับและส่วนท่าสุดท้ายท่าหนึ่งนะครับเป็นการบริหารไหล่นะครับ เอามือแตะไหล่นะครับหมุนไหล่ไปข้างหน้าครับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอาหมุนถอยกลับไปข้างหลังครับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าสัปดาห์นี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับถ้า การเคลื่อนไหวอยู่กับที่หรือการออกกำลังกายแบบอยู่กับที่นะครับสามารถทำได้ที่บ้านเลยนะครับเพราะเราไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ สำหรับในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับการออกกำลังกายก็มีอยู่นะครับก็คือเช่นการนั่งการเดินการกระโดด นะครับการเล่น คานวิ่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็เป็นการออกกำลังกายทั้งหมดนะครับ ก็ ให้นักเรียนนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในชีวิตประจำวันการเล่นนะครับระหว่างเรียนออนไลน์ระหว่างพัก เรียนคาบต่อไปออนไลน์เนี่ยก็สามารถใช้ท่าพวกนี้ มาบริหารได้นะครับ เพื่อลดเพื่อจะให้มีการรีแลกซ์นะครับสายตาของเราได้พักผ่อนนะครับโอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับคลิปนี้ครูก็หวังว่านักเรียนจะไปปฏิบัติตามกันนะครับ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถเปิดได้นะครับในหนังสือนะครับเรื่องการออกกำลังกายครับตั้งแต่หน้าหกสิบสามนะครับถึงหกสิบสี่ หกสิบห้าเนี่ย มีทั้งหมดแปดท่าแต่สัปดาห์นี้ครูมาสอนสี่ท่าก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยมาดูสี่ท่าที่เหลือกันครับอ่าสำหรับสัปดาห์นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ